Nutpinto channel
5 4 3 2 สวัสดีครับ
ครับ
พบกับผม Nutpinto channel นะฮะ วันนี้มากับเกม DEAD REALM นะครับ
เฮ
เย้
้ ไปต่อให้จบดิสุด
สมาชิกในวันนี้ของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยน้องแชมป์นะครับผม น้องมง น้องหมอเตย น้องตั้มเบอร์ตองนะครับ น้องโอ๊ตลูกิชิน สมาร์ตี้นะครับ หมดแล้ว
Nutpinto ด้วยครับ วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่าในขณะที่เราอัดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตโปรโมท จริงๆ ไม่อยากจะโปรโมท ไม่ต้องพูดดีกว่า ข้ามไปเลย เราเริ่มเกมเลยครับ
เฮ้ยพูดดิพูดดิ
ตั้มเขาเริ่มกิจกรรมไลฟ์ในแอปพลิเคชันมือถือที่ชื่อว่า Woof นะครับ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Woof อย่าไปดูเลย
วูบ
จะไปดูเลย
เสียงสูง
เอา Woof นะครับอ่ะตั้มขายอะไรให้ขายอ่ะ
yeah ก็
แต่ว่าเดี๋ยวพอพูดเสร็จพี่จะตัดส่วนนี้ออกไปจากวิดีโอนะครับ
จะตัดทำไมล่ะเฮ้ย ก็สำหรับน้องๆที่อยากดูไลฟ์ของผมทุกวี่ทุกวันนะครับก็
แล้วพี่ๆอะครับสำหรับพี่ๆอะ
ฮะก็พี่ๆก็ได้ครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทั้ง นั่นแหละครับพี่
เอามันก็ขายสิ
แล้วกูก็ dead air เลยเห็นไหมทำไมวะ
มันของใครแน่วะ
เอาใหม่ครับ5 4 3 2สำหรับพี่ๆ
สวัสดีครับพบกับผม Nutpinto ครับใน
เฮ้ยโว้ย
วนไป
เอางี้เอาเป็นว่าไปโหลดแอป Whoop มานะครับ มีทั้ง Android ทั้ง iOS เลย แล้วก็พอโหลดมาแล้วก็พิมพ์หาชื่อตั้มเบอร์ตองนะครับ ชื่อเดียวกับในช่องผมเลยฮะ ก็เดี๋ยวเจอผมไลฟ์ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไลฟ์เริ่ม 3 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เริ่มทุ่มหนึ่งครับผมจบ เริ่มเกมครับพี่
มาอยากให้เล่นก็ต้องกดนะครับตั้มมีตั้มคนเดียวที่ไม่กดตอนนี้นะฮะ
อ้าวชิบหายขอโทษครับลืมมือกินถั่ว
เหนื่อยจัง <coughs> เดี๋ยวก็
ผมมาเหนื่อยกับพี่
เหนื่อยกับพี่ตั้ม
รู้ว่าใครจะเหนื่อยกับพี่เพราะพี่จะวิ่งไล่ทุกคนแน่ถ้าพี่ได้เป็นผี
ได้ว่ะ
นี
ไม่ได้เป็นก่อนดีกว่าวะ
่
นี่ไง
นี่ไงล่ะก็บอกแล้ว
ตั้มเบอร์ตองกันเหรอ
ไปใคร
น้องเตรียมดูจอโล่งๆได้เลยครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในจอนั้นแน่นอน
ถูก ด่านเนี้ยนะ
มิวยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
แปลว่ามิวอาจจะหลุดนะครับ
ด่านเนี้ย
เมาส์ขยับไม่ได้
ด่านมันก็เดิมๆว่ะจำที่ซ่อนได้หมดละพูดเลย
จำไม่ได้
เดี๋ยวรู้เลยว่า ใครเป็นของจริง
เดี๋ยวรู้เหมือนกันว่ะ
ใครมันราคาคุย
นี่ใครอ่ะ
โอ้เมาส์ขยับไม่ได้
นี่มันใครวะ
เห็นผีแล้วว่ะ
เนี่ยไอ้นกฮูกนี่ใครเนี่ย
เอ้า
ขยับไม่ได้เหรอวะน่าสงสาร
ขยับเมาส์ไม่ได้
นี่
ไอ้หน้ากากเจสันเมื่อกี้ไปไหนวะ
แค่คนที่ขยับไม่ได้คุณจะดีใจมากสินะ
เฮ้ยใครวะ
ใครวะ
คนเราอ่ะ
นั่นหมอปะครับ
เอออะไรอ่ะ
หมอครับรอก่อนครับหมอ
ไม่รู้
หมอครับ ทำไมไม่โดนวะแม่งเฮ้ย
ไม่เอา อะไรอ่ะ เออไม่เอา
เอาเถอะ
เอ้ย
เฮ้ยเกะกะหมูหลบไป
พี่ชอบเสียงหมอจังเลยครับ
เออ ไม่
เฮ้ย
เอาไม่เอา
โดนแดกไป
โอ้ยอะไรอ่ะ
ร้องเป็นแมวเลยว่ะเมียวเมียว
มันน่ากลัวกว่าเดิมมากเลยอ่ะ
น่ากลัวกว่าเดิมอีกเหรอ
ไม่หนูไม่ได้เล่นไงภาพมันแบบน่ากลัว
เปิดไฟฉายยังไง
อ๋อฮะ
ผีหรือพี่ตั้มน่ากลัวกัน
บอกแล้วว่าตาเนี้ย
อุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า ตอนแรกก็ไม่ได้ยินหรอกนะได้ยินเสียงตอนอุ้ยอุ้ยนี่แหละ ตอนแรกก็ไม่เห็นน่ะ ไอเสื้อม่วงมาดิไอเสื้อม่วง
เฮ้ยเหี้ยตัน
นี่เริ่มเกมแล้วจริงๆเหรอครับ
เฮ้ย3 คนแล้วไม่เห็นหรือไงนัทปิ่นโต
ตัวฟรีหนึ่งเนี่ยนะโธ่ อย่าเอามานับรวมดีกว่า
รู้อ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
วะ
พูดซะเขินเลย
เพราะผมค้างแล้วเนี่ย
มา
ค้างเหมือนกัน
ค้างที่ไหนวะ
เฮ้ยใครอ่ะ
จะเป็นใครก็ช่างเลยนะ
ปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ปิดน้ำเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ
ขยับออกมา
ไหน
ลงไปข้างล่างแล้ว
ลูกเอ้ย
พูดทำไมอ่ะฮะ
<laughs> ใครกระโดดหยองหยองอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ทำอะไรต้องใจนิ่งๆเว้ย
เฮ้ยติดกล้อง
เอ้านั่นมันผีด้วยกันนี่หว่า
ที่มองได้ด้านเดียว
แล้วหลอกแล้วข้างล่างนี่ทำอะไรเนี่ย
ใครอะ เฮ้ยมอบตัว
เฮ้ยเจอแล้วถ้ากู
ไอ้
โอ้โห
จับได้นะยัง
เนี่ยเล่นมัน
แล้วอย่างนี้เลยเหรอ
ฮา
เล่นมัน
<laughs> ใครอ่ะ
โอ้โห
ใครไม่รู้ตามไป
ทำอะไรมันต้องใจนิ่งๆเว้ย
โอ้หมูเต็มเลย
ผีเหนื่อย
อยู่ไหนแล้วอ่ะเกมนี้มันแบบเอิ่ม
ก็แค่10 วิเปล่าวะ
วินหัว
ใครอะ
ชิวๆว่ะ
เย้
โถ่เอ้ย
อะไรเนี่ย เหลือมงอะโนบินตัส
ฮิวแมนวินไม่ได้กินเราหรอกโว้ยอะไรนะตั้มก่อนเล่นเกมเลยนะ
อือ
ใครจะต้องเหนื่อย
คงจะอยู่ในที่ซ่อนแล้วก็ตัวสั่นอยู่สินะเมื่อกี้เนี้ย
นั่งเกาหำชิวๆเลยเว้ย
<laughs> แล้วตานี้ใครเป็น
จำไง
แชมป์เหรอ
เมื่อกี้ผีตั้ง4 ตัวไม่มีใครหานัทปิ่นโตเจอเลยเหรอ
อันนี้เนี่ยค่อยน่าตื่นเต้นหน่อยเว้ยเมื่อกี้เหมือน
จะหาเจอไหมเนี่ยกู
ทิ้งคีย์บอร์ดไว้เฉยๆก็ชนะแล้วอ่ะ
อ่า
เฮ้ย เราต้องไปในจุดที่ไม่มีใครไปได้ นี่คือปณิธาน
ไปไม่ได้แล้วเนี่ย พี่ตั้มหนูไปไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรครับหมอนั่งลงเดี๋ยวผมจะเหยียบหัวหมอขึ้นไป
โคตรแมน
โหโคตรแย่
อะ อะอะอะ
ด้วยมิวหลบพี่กำลังเหยียบหัวหมอหมอกดยืน
ฮะอะ
หมอยืนครับ
หมอจะยอมเป็นเครื่องมือให้คนอย่างนั้นจริงเหรอวะ
เอ้า
ไม่ถึงจริงอ่ะเดี๋ยวไม่ได้อยู่นี้แหละปลอดภัยละ
ไอ้เหี้ยกูเห็นหมาวิ่งมาว่ะ
แน่ใจนะ
ตรงไหนวะ
ไม่ แชมป์ตรงกลางเว้ยเต็มเลยเว้ย
พี่อยู่ไหนวะ
ดีมากแชมป์
มันหล่นไปแล้วใช่ไหม
แชมป์บอกให้อยู่ตรงกลางข้างบนน่ะ
พี่ไปไหน
นั่นไงหมอดูข้างล่างดิ
มันเต็มไปหมด
ไหน
นี่คือปณิธาน
นั่นไงหมาชุดแดงไง
ไหน อ๋อ พี่ตั้มมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไหนไม่ขึ้น
ขึ้นไปแล้ว
อยู่ตรงไหนกันเนาะ
ไปหมอเราลงกัน โอ้ยเหี้ย ไปกู
เป็น
เฮ้ย
ใครเลื่อนกล่องอ่ะ
กูติดหุ่นชาติ
ไปไหนวะ
หุ่นใครวะ
ไม่ ไม่ไม่
ไอ้เชี่ยทางตัน
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่โดนได้ไงวะ
เอาเชี่ยทางตัน
อ่าโดนตลอดเลยอ่ะ
สัตว์เอ้ยเสียงแม่งใกล้ยิบหาย
โอ้
ใครเข้าไปอ่ะออกมามอบเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวทางตันอยู่
เดี๋ยวนี้นบัดนาว
ทางตันอยู่แชมป์ แชมป์ให้พี่ได้แก้แค้นนัดปิ่นโตแชมป์
ไม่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 ลิฟต์เข้าไม่ได้เลยเหี้ย
รอด
อะไรวะ
รอดยังวะ รอดยังวะ
เฮ้ย
เอ้านัดปิ่นโตโดนแล้วเหรอ
ก็ยังดีที่ไม่ใช่ตั้มเบอร์ตอง
มีนัดโดนเหรอ
ถึงเวลาที่พี่จะเอาจริงแล้วว่ะ
พี่ก็เป็นแค่ผีต๊อกต่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวผีตอกต่อยตัวเนี้ย จะไล่แดกหัวให้ดู
<laughs>
ทำไมเวลาเดินช้าจังวะ
โอเคเห็นแล้วหนึ่ง
น้องนนท์บอกว่าพี่นัทกากจังถูกต้องครับ
นั่นไงข้างบน ขึ้นไปทักทายเขาหน่อยดิ
เห็นแล้วหนึ่ง ขึ้นไปพี่
ปลอดภัยจริงหรือเปล่านะ
จริงอยู่แล้ว7
ฮะ
โอ้
6โอ้ยปล่อยเมาส์แล้วปล่อยเมาส์แล้ว
ขึ้นยากจัง
เออ
ปล่อยเมาส์แล้ว
โอ้
กินยากเหลือเกินอ่ะ
ฝากไว้ก่อนไอ้ตัวบนท่อนั่นน่ะ
ไอเรา ไอเราก็รออยู่จุดเริ่มต้นอยู่ตั้งนานไม่เห็นมีใครมาแล้วที
โอ้ ฮิวแมนวินเหรอเนี่ย
ข้ามันไม่มีอำนาจการกระโดดสองชั้นเว้ย
<laughs>
ถ้าหากว่าข้าได้เป็นผีตัวเมนแล้วก็เอ็งเจอดีกันแน่
ไอ้แบบไอ้น้อง
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ไม่
ฮุกแมน
อ่ะ
เป็นยังอ่ะ
แล้วกูมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยนั่นไง
เฮ้ยหลบไปตั้มเบอร์ตองหลบไปเว้ยเฮ้ย
หายแล้ว
ข้างล่างเนี่ยผีเด็กว่ะไปดีกว่า
อืม
ใครเป็นเหรอ
<coughs> รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราก็ไม่อยู่
มาร์ท
เราก็อยู่
แยกหมู่เดี๋ยวเราตามไปไฟฟ้านี่มัน
แล้วพี่ตั้มไม่ไปไหนเหรอ
จะเป็นอะไรที่ดีมาก
เฮ้ย
ยังได้ยินเสียงมั้ยล่ะ
เสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เพราะเราจะโดนก่อน แต่ผี
เขาโดนไปแล้วนั่นไง
ไอ้โดน
แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีปะวะมาเอาผมก็แรง
นี่คือจุดที่ดีที่สุดละในการหลบซ่อน
เฮ้ยตรงไหนวะพี่ผมไม่หา เฮ้ยอย่างเงียบดิ มาแล้วเหรอ พี่มาจริงด้วย ปิดประตูใส่หน้าหมอ
เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่วะ
อะไรพี่ตั้ม
ออกไปจากห้องนี้ซะตั้มเบอร์ตอง
อาหามิวพี่เกมนี้ไม่เคยเล่นได้เลยจริง
ไปกู ไปกู
ตั้ มเป็นอะไรเนี่ย
เฮีย
คือแม่งไม่มีผีมาเลยเมื่อกี้นี้มันเพิ่งมาเมื่อกี้
พี่ เฮียไปดิวะ
เหี้ย
มันมาแล้วพี่เมื่อกี้
ตอนนี้เปิดวงอะมันยังไม่มาเลย
ใช่เหรอวะ
ยืนดูอยู่
ๆฮ่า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 
พี่เห็นผมได้ไงวะ
ก็พี่อยู่ในที่ที่ตั้มมองไม่เห็นพี่ยังไงแล้ว
เฮียวิ่งช้า
ลาก่อนนะตั้มเบอร์ตอง
โอ้ยกูโดนแล้ว
เฮ้ย คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพเดียวกับผมนะครับ ความเขาเรียกอะไรอะ ประมาทเลินเล่อของตั้มเบอร์ตอง ทำให้เขาต้องเสียชีวิตเพราะความตกใจของตัวเอง
เฮ้ยจริงเหรอเมื่อกี้มันจอมันขึ้นผีชัดๆเลยนะ
มันแค่อยู่ใกล้ๆที่อยู่ในที่ที่คนคาดไม่ถึงแล้วเขาก็เดินผ่านไปมาเรื่อยๆ
ใครเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดวุ๊บวุ๊บเปิดบาเรีย
ไม่
นั่นใครอ่ะ
หยุด
บิวเหรอ
โดนที่ลูกเอ้ย
สบายแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยครับท่านผ่านไปเกม
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงพี่ตั้มฮะ
โหเราพยายามมานะ
ผ่านไปแบบ
ทำไมแชมป์เงียบเลย
เหงาเหงาอ่ะเราแบบเราไม่เจอใครเลยนอกจากตั้มที่โดนวิ่งไล่ไปเมื่อกี้
ก็สำหรับคนที่ดูจอนะปิ่นโตครับก็จะไม่เจออะไรนะครับปิดดีกว่าครับเปลืองเน็ต
ก็จะได้เห็นความตระหนกตื่นใจตกจกทุย
ความอะไรนะ
เอาเป็นว่าได้เห็นฉากจบของตั้มเบอร์ตองแล้วกันนะฮะจุดจบที่บอกได้เลยว่าน่าอายมาก <laughs> เมื่อกี้นี้
คือถ้าเมื่อกี้ถ้าผมไม่เปิดบาเรียผมก็ไม่ตายฮะ ดีแล้ว
ไอ้มุกเดิมๆมันใช้ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน
ตามเมื่อกี้แค่พวกคนมันขี้โกงเว้ย
เพราะตานี้กูเป็นผีแล้วเยอะจังเลยไปด้วยนะเดี๋ยวไปหา
ไงเดียมัด
เอางี้ไหมล่ะ ลองแบบนี้ดูก่อน
ไว้ไม่แม่นกู
อ้าวนี่น่ะ
เปิดไฟส่องเลยอ่ะ
เอาแล้วไง
ใครตรงนั้นอะ
ผีแม่งย่องทำไมอ่ะ
นั่นไอโอ๊ตเหรอ
เองอ่ะอึ๊บ ความปลอดภัย
ฮัลโหลทุกคน
ว่าเดี๋ยวผีมันจะลงมาอยู่ข้างมึงเลยใช่ไหม
ไม่กูก็มึงอ่ะเอาสิ
อ๋อตรงนั้นนี่เองโอเคโอเคโอเค รอแป๊บนะ
กูว่ากูอ่ะโอ๊ต
สะพายมันฟัก
โอ๊ตกูว่ากูอ่ะ
ถ้าได้มา
พี่ตั้มอยู่หน้าทางลงพี่
ใครอยู่บนนั้นน่ะ
เฮียแล้วไง
ตั้ม
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
โอ้ตั้มกรีดร้องเหมือนแบบ เหมือนตั้มไม่โอเคอ่ะ
ไอโอ๊ตอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่
ไปได้ยังไงวะ
ไม่ไปดูเล่า
ขึ้นไปได้ยังไงนะ
โอ้ยอีกฝั่งหนึ่งไปดู
น้องเตยพี่ฝากไปจัดการพวก ที่เขาแบบ
ฮะ เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
มึงชิบหายแล้วแชมป์สะพายแล้วมึงอ่ะ
อุ้ยกูก็มึงอ่ะกูบอกเลย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
มึงแหละไอ้เหี้ยเขาลงไปหามึงแล้วอ่ะ
กูอ่ะกูเห็น
ใครปะวะ
อยู่เหี้ยอะไรประตูเปิดปิดปิดโอ้
ฮัลโหล
นั่นไงแชมป์มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
โห
สอนทำไมหลายๆชั้นแล้วฮะ
พี่นัทก็กูไปก็ได้
ต้องวิ่งแล้วมึงต้องวิ่งแล้ว
ต้องวิ่งนะ
กูยอมมอบ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ฮัลโหล
ทำไมต้องเปิดบาเรียก่อน
ไอโอ๊ตมึงมอบเถอะ พี่นัทมันอยู่อีกฝั่งไงโอ๊ตอ่ะมันอยู่
ไป
<laughs>
เนี่ย
เด้
มันอยู่ตรงเนี้ย แต่นั่นน่ะมันขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
ได้พี่มาร์คเหรอเนี่ย
มันอยู่บนเนี้ย
ได้เลยคาช
เนี่ย
กูไม่ให้ อย่า
ฝั่งนู้นล่ะได้ตัวยัง
อย่ามากู อย่ามากู อย่ามากู
อย่ายุ่งกับกู
อ้าวพี่ก้าวเหรอ
ปล่อยกู โอ้โห
ไอโอ๊ตมึงกระโดดดึงหยอกกันเลย
อย่ามาเยอะกับกู
โอ้หมอเตยบอกให้อยู่เฉยๆ
พี่ตั้มหลบตรงที่หนูหลบตาที่แล้วเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ ดูเอ้ย
อ๋อ โอเค เจอกันโอ้ทันไหมนะ10 วิ
ไม่น่าทันนะครับผมว่าคุณมาชิปหายแล้ว
เฮ้ย
แม่
หมดเวลาว่ะ
โอ
ด่านมั้นแบบกระจัดกระจายไปหน่อยว่ะด่านเนี้ย
เฮ้ยอ้างเหรอ
เออ
แต่ก็ได้เยอะได้เยอะ
เลย
อ้าวตั้มก็เป็นผีนี่ฮะ
เฮ้ย ผมเป็นตัวล่อเว้ยเพื่อให้โอ๊ตกับมิวรอด
อ๋อ
ไม่มีสองปีกกันหรอนึกว่ามีปีกเดียว
2 ปีพี่
ยากเลยเนี่ย What the fuck วันนี้
ไปยังไงกันอ่ะไม่เข้าใจกันเลย
ทำไมผมต้องเป็นด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้ดิ
เอ้า
คือเขาไปกันยังไงเหรอ
อันนี้ง่ายอะเดต้องฝั่งนู้นถึงจะยาก
อันนี้ง่าย
แต่ก็ไม่เป็นไรเรา manage ตัวเองได้
คือทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะผมไม่รู้ทางด้วยด่านนี้
ดีแล้วดีแล้ว
ครับหมอฝากด้วยนะครับ
จบครับ Butcher เฮ้ยใครเดินโดน Butcher
เออ
ทันเลอร์ทันล่า
เอ
โอ้ย
ยากหน่อยนะที่จะมาเจอกับนัดไอโอ๊ตเป็นเหรอ
ใช่พี่
กินนกฮูกไป
ยากหน่อยนะพี่
ไอ้เหี้ย
แล้ว
เฮ้ยไอ้ข้างบนนั้นไปยังไงวะ
กูไปอยู่กับคนอื่นด้วยดีกว่าอันตราย
ยากหน่อยนะพี่ ยาก
พี่นะ
มากเลย
หน่อยนะพี่
มาหาผมอย่างนี้หรอ
อันตรายมากเลยที่จะอยู่คนเดียว ในที่แบบนั้น เออล่วงกันใหญ่เลย
มันต้องใช้วิธีนี้นี่เอง
นัทปิ่นโต
ทำไมหรอ
แม่งมาได้แล้วพี่
นี่เหลือใครบ้างเนี่ย
เหี้ยมาได้แล้วอ่ะ เหี้ยมาได้แล้วนะ
ก็แค่นั้นปะวะ
แค่ไหนนะพี่
ดูปลอมเอ้าเฮีย อะไรวะกดบาเรียแล้วอ่ะโอ้
เฉยอะ
แม่ง
นะพี่นะ
เฉยอะอะไรอะ
กดบาเรียแล้วทำไมมันเข้ามาแดกเราได้วะ
ตัวปลอมเฉยอะ
กดก่อนไง
โอ้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ยไปล่าคนดีกว่าว่ะ
ตามไปว่ะ
โอ้
ต้องล่ามากูมอบให้มา
ยใต้บันไดใต้บันไดพวกเรามุดเข้าไป
เดินออกมามอบแล้วมา
เนี่ย เออ
มันมุดได้ด้วยเหรออ๋อ
อย่างนั้นเดี๋ยววะ โอ้
เจ๋งอะ
ย
ว้าวงานนี้มันก็ต้องชมคนที่เป็นผีตัวใหญ่นะ
อย่าไปชมเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ให้เครดิตหน่อยเด้
ตาสุดท้ายแล้วว่ะ ไว้ลายกันหน่อยเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยได้ได้ได้
โอ๊ยพี่มาร์ทหน้าตาน่ากลัวกว่าผีอีกอะ
เอาไว้สบายแล้วเว้ยพวกเรา แยกย้ายได้ปะ
ได้เลย
ทำไมหน้าพี่มาร์คตลกอ่ะ
ได้เสมอ
หนึ่ง
สุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปเดินมาตายนะครับบอกไว้ก่อน
อ้าวชิบหาย
สอง
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อุ้ยเชี่ย
สามแล้ว
โอ้
สุดยอด
ทำไมเร็วขนาดนั้นนะฮะทุกคน
ทำไมต้องมาหาของด่านนี้ทุกทีวะ
เฮ้ยเฮียตกใจ เสียงอะไรวะ
โอ้โห กับดักผีไงพี่มาร์ท
โดนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะมืดเลยสัส
ผมว่าผมโดนแล้วล่ะ หาให้อันนึงอ่ะสี่
ทุกคนดูเงียบๆไปนะ
ใช่ ทำไมเงียบขนาดนั้นนะฮะ
ตั้งใจ
ประตูเปิดแรงยังวะ ห้าละ
โอ้โหหาเก่งจัง
โดนแล้วไง
อยู่เวที
อยู่ตรงเวทีเหรอ
ผีอยู่เวทีเหรอ
เดินไปนู่นละเข้าไปข้างใน ขึ้นข้างบนชั้นสอง
เขาบอกว่าให้เก็บแรงเอาไว้วิ่ง เพราะว่า บางทีอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวนะ
ใครวะตกใจหมด
ใครก็ตาม
มิวหาในนี้ยัง
ยังเลยพี่
ใครอะใครผู้หญิงอะวิ่งเลยหมอวิ่งพี่นัทมาข้างหลังวิ่ง
หมอคะ ขอกินหน่อย
โอ้ยน่ากลัวอะไรอ่ะ
ค่อยๆไปทีละคนเนาะแล้วเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวก็อยู่ด้วยกันอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็
โอ้
รอไปหาท่านต่อไปนะฮะ
เห็นแล้ว
Come out, come out, wherever you
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Come out, come out, come out. คนคนนั้นน่ะ
มิวหนีไป นัทปิ่นโตอยู่ห้องเมื่อกี้
แม่เสียงปิดประตูก๊อกแก๊ก น่าสนุกจังเลยฮะ
อืม
อยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย เฮ้ยแปดแล้วเหรอวะ
แปด
ดีมากนี่โนปินตัสอยู่ชั้นสอง
ใช่ผมเดินตามก็อยู่
อยู่บนเวที
ตามมาทำไม
ชั้นสองของเนี่ยบนเวทีเนี่ยข้างบนเวทีอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
หาไม่เจอหรอพี่
เอาไปโยนหน้าไอ้พวกวิญญาณ
จะไปไหนหรอวะ
ไหนแล้วพี่นัส มาคุยกันก่อนสิเราพวกเดียวกัน พี่นัสกำลังเปิดประตูนะครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าบันไดไหนวะ จริงป่ะ
นั่นสิพี่ตั้ม
ขึ้นมาชั้นสองแล้วไปพี่มง
บันไดไหนวะ
อยู่ชั้นสามชั้นสามมงหนีโดดลงไปมงหนี
พี่มงพี่ตั้มพี่นัทมาพี่มง มงวิ่งมง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคนไปด้วยคนไปด้วยคน
มง มง มงกระดึงดึงมง
อร่อยอูมามิ
ดัก
มง
โดนกับดักซะแล้ว
ไปเจอแล้ว
มันกับดักอ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
เจอแล้วเหรอ
10แล้ว10แล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยทุกคน รอเราก่อนนะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมารอจังหวะก่อนโนบิตัสอยู่บนเวที
เฮ้ย
วิ่ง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 
ไปเลยพี่
เฮ้ยไอ้หน้ากลมมึงโดนกูแน่
วิ่งวิ่งวิ่งพี่มาวิ่งเร็ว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 
เข้าเลยเข้าเลยถ้างั้นน่ะ
หน้ากลม
พี่มาร์ทไม่ยองพี่มาร์ทไปเลยไปเลย
มัดวิ่งมัดวิ่งพี่นัท
วิ่งเลยพี่มาร์ท
มันมาแล้ว
มาแล้ว
แกวิ่งมาแล้ว
มาร์ทคงจะวิ่งไม่ออกสินะ
มัดวิ่งมัดเร็ว
มาร์ทครับมาร์ทหันหลังมาเลยมาร์ท
จะถึงแล้วเว้ยมาเร็ว
มาร์ทไปเร็ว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 ผมบังแกอยู่
พี่มาร์ทมันมาแล้ว
มาร์ทหยุด
ไป
มาร์ทยังอีก มาร์ท
ไปเร็วไปเร็วมัด
หยุด มาร์ทพี่มาแล้ว มาร์ท
ประตูอยู่ไหนอะพี่
มาร์ท
งั้นมาคุยกันก่อนพี่
คลิกขวาดูโอ๊ตคลิกขวาดู
มาร์ทหยุด มาร์ท
อ๋อ
มาร์ท ดันกูดันกูเดียวดันกูอีกดันกูอีกจะถึงแล้วนิดเดียว
ไม่ดัน
มาร์ทหันหลังมา มาร์ทเฮ้ยไม่เปิดไปกูไป ไปเหี้ย
มาไปไหนเจอวะ
พี่มาถึงยังเนี่ย
มา
ขอบใจนะทุกคนที่ช่วยดันให้ฉันเข้าใกล้เขามากขึ้นหันมามาร์ท
เฮ้ย
พี่มา
มาร์ท
เร็วดิ ดันมาใครก็ได้วะมาเร็ว
มาร์ท
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเค
มาร์ท
อยู่ใต้ดินเหรอโอ๊ต
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มาร์ท เข้าแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มาร์ท เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วไหมล่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้ย
เย้ยแม่ง
ทำไม
อย่างน้อย
พัด
ไม่บอก
มนุษย์ก็ชนะว่ะ
ไม่บอกกันเลย
เหนื่อย
เย้ย ตัวเดียวเอง
โอ้หาของไปตั้ง4 อันน่ะ
พอแล้วครับก็ได้แสดงศักยภาพแล้วนะคน6คนหนีเราไม่พ้นมีแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะนะมาร์ท
เหนื่อย
ถ้ามันไม่มีไอ้วิญญาณ5ตัวไล่กระตุกกระตุกกูเมื่อกี้ก็
ทำตาม
โดนแน่
ปิดประตูรัวๆ
ทำตามแผนที่พี่วางไว้ได้ดีมากเว้ยมาร์ท
ไปวางแผนกันตอนไหนวะเอาละครับวันนี้พวกเราทั้งหมดขออนุญาตลาไปก่อนนะครับใครที่ดูไลฟ์ตามต่อก็รีบปิดได้แล้วนะครับเปลืองเน็ตมากๆเอาล่ะ
เฮ้ยดูต่อดิ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
อย่าลืมโหลดแอปแล้วนะครับสวัสดีบ๊ายบาย
ครับ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่